หลายคนนะครับอาจจะมีปัญหาผมร่วงผมบางโดยที่ไม่ทันได้สังเกตมารู้ตัวอีกทีผมก็บางจนเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งเวลาที่คุณออกกลางแจ้งออกแดดหรือว่าอยู่ในที่ที่มีแสงมากระทบเยอะๆเนี่ยยิ่งทำให้เห็นได้อย่างเด่นชัดวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำแนวทางสิ่งที่คุณควรทำเมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าเส้นผมของคุณเนี่ยเริ่มที่จะบางเพื่อให้คุณสามารถหาสาเหตุของปัญหาแล้วก็แก้ไขได้อย่างตรงจุดต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของเส้นผมที่ขาดหลุดร่วงเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานแล้วก็ต้องติดตามผลกันอย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากที่เส้นผมของคุณเนี่ยหยุดร่วงแล้วคุณก็ต้องกลับมาบำรุงตรงบริเวณที่บางเพื่อให้เส้นผมของคุณเนี่ยงอกขึ้นมาดกดำใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีแนวทางยังไงบ้างไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับให้คุณหยุดใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นแว็กซ์เจลโพเมดเพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับจะมีส่วนประกอบเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งจะทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยขาดหลุดร่วงส่วนใครที่มีผมที่บางอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้บางลงไปอีกหากใครที่ผมเริ่มบางจนเห็นได้ชัดผมก็แนะนำให้หยุดใช้ทันทีเลยนะครับอย่างที่2นะครับให้คุณเปลี่ยนจากการใช้แชมพูทั่วไปเนี่ยมาใช้แชมพูสมุนไพรหรือไม่ก็แชมพูยาแทนเพราะว่าแชมพูสมุนไพรแล้วก็แชมพูยาเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่ให้ความอ่อนโยนต่อหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราซึ่งจะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยที่หลุดร่วงอยู่มีอัตราการหลุดร่วงที่น้อยลงแต่ก็ยังต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผมก็แนะนำให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือแชมพูยาแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องในระยะเวลา 3 เดือนถึง 6 เดือนขึ้นไปอย่างที่3นะครับหากคุณเป็นคนที่ชอบใส่หมวกหรือมีความจำเป็นที่จะต้องใส่หมวกในการปฏิบัติงานตลอดทั้งวันเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณนำหมวกที่คุณใส่เนี่ยซักด้วยน้ำเปล่าขอเน้นย้ำนะครับว่าน้ำเปล่าแทนการใช้ผงซักฟอกนะครับเพราะอาจจะทำให้ผงซักฟอกที่เราใส่เนี่ยเกิดสารตกค้างอยู่ในหมวกเมื่อเวลาที่เราใส่แล้วเกิดเหงื่อออกก็อาจจะทำให้เกิดการตกค้างบริเวณหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็มีความคันตามมานั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นผมของคุณหลุดร่วงแล้วก็ผมเริ่มบางได้เช่นกันครับส่วนใครที่ใส่หมวกกันน็อกนะครับก็แนะนำให้ใช้ผ้าโพกหัวหรือผ้าสะอาดเนี่ยรองที่บริเวณหนังศีรษะของเราก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อลดเชื้อโรคที่อยู่ในหมวกกันน็อกไม่ให้สัมผัสกับเส้นผมของเราหรือว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยโดยตรงอย่างที่4นะครับลดการใช้เล็บของเราเนี่ยแกะเกาบริเวณหนังศีรษะของเราหากระหว่างวันคุณมีอาการคันหัวนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ปลายนิ้วมือเนี่ยลูบบริเวณที่หนังศีรษะของเราโดยที่ไม่ใช้เล็บในการเกานะครับเพื่อป้องกันหนังศีรษะของเราเนี่ยลอกแล้วก็ อาจจะเกิดการถลอกจนเป็นแผล แล้วก็ทำให้เส้นผมบริเวณตรงจุดนั้นขาดหลุดร่วงได้ครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณเนี่ยซักปลอกหมอนที่คุณใช้หนุนนอนเนี่ยอยู่เป็นประจำ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าสิ่งสกปรกบริเวณที่ปลอกหมอนเนี่ยสัมผัสกับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราระหว่างที่เรานอนหลับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำแล้วก็แนวทาง สิ่งที่คุณควรจะเริ่มทำเมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าเส้นผมของคุณเนี่ยเริ่มที่จะบางลง สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเพียงปัจจัยแวดล้อมภายนอกนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวและเราก็สามารถที่จะเริ่มสังเกตแล้วก็ติดตามผลได้เลย ส่วนปัจจัยแวดล้อมภายในก็จะเป็นเรื่องของอาหารหลักอาหารเสริม การพักผ่อน ซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้นะครับผมก็อยากให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแล้วก็คำแนะนำดีๆจากผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย